สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผม สำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม พี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชาพระแท้สามารถแอดไลน์ที่อยู่ทางด้านล่างได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้เหรียญที่นำมาให้ชมกันเนี่ยจะเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับผมจะเป็นเจริญพรรุ่นแรกนะครับ ปี 2564 นะครับผมนะครับจะเป็นเจริญพรล่างนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยทำ เหรียญเจริญพรล่างไปแล้ว แต่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อ มหาชนวนศักดิ์สิทธิ์นะครับผม นี่ครับ ถ้าเนื้อทองแดงเนี่ยจะมีการต่อโค้ดอุทางด้านซ้ายมือเรานะครับผมแล้วก็โค้ด run number เนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อชนวนเนี่ยครับจะมีการต่อโค้ด run number ทางด้านซ้ายมือเรานะครับ แล้วก็ตอก2โค้ดนะครับ จะเป็นโค้ดอุที่สังคตินะครับผม1ตัวนะครับ แล้วก็เป็นโค้ดยะเนี่ย ทางด้านขวามือเรานะครับผมตรงตำแหน่งนี้นะครับเห็นไหมครับจะมี2โค้ด1 2โค้ดอุโค้ดยะ แล้วก็โค้ด run number เนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เนื้อชนวนนะครับการจัดสร้างเนี่ย1,999 เหรียญนะครับ ส่วนเนื้อทองแดงก็คือ 9,999 ฉะนั้นเนี่ย ราคาก็จะต่างกันนะครับผมการจัดสร้างต่างจำนวนการจัดสร้างต่างกัน เวลานั้นจะได้ไม่ซื้อผิดเนื้อนะครับผมจำไว้นะครับเนื้อทองแดงโค้ดอุจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ทางซ้ายมือเรา แล้วก็โค้ด run number จะต้องอยู่ทางขวามือนะครับ ส่วนอันนี้ เหรียญนี้เนี่ยเนื้อชนวนสร้าง 1,999 เหรียญ run number อยู่ทางซ้ายมือเรา แล้วก็ตอก2โค้ดเห็นไหมครับโค้ดอุที่สังคติ โค้ดยะที่ทางด้านขวามือนะครับผม นี่ครับ ส่วนตำหนิเนี่ย เนื้อชนวนเนื้อฝาบาทเนื้อทองแดงเนี่ยจะใช้จุด ที่สังเกตเนี่ยเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเหรียญกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ จดจำใบหน้าของหลวงปู่นะครับ ดูการแกะบล็อกมีความละเอียดคมชัดนะครับผม ร่องแก้มริมฝีปาก เบ้าตาดวงตา มีเม็ดตานะครับผมมีเส้นข้างเม็ดตา ตะแคงดูก็จะสังเกตได้ว่าเบ้าตาเนี่ยลึกคมชัดนะครับ เปลือกตา2ชั้น เส้นหน้าผาก ริ้วเกศานะครับผมใบหู นี่ครับ ข้างใบหูตรงพื้นเหรียญนะครับผม ทางใบหูขวานะครับ หรือว่าทางด้านซ้ายมือเรานะครับ จะมีเส้นวงเดือนอยู่ใต้ใบหูเห็นไหมครับ ตรงพื้นเหรียญทางด้านซ้ายมือเราครับ อันนี้ใช้ดูได้ทั้งเนื้อชนวนเนื้อทองแดงเนื้อฝาบาทดูได้หมดนะครับ เห็นไหมครับจะมีเส้นวงเดือนใต้ใบหู ของหลวงปู่นะครับผม ทางด้านซ้ายมือเรานะครับ จะเป็นริ้ววงเดือนวงเดือนหลายๆเส้นนะครับผม แล้วก็โค้ด run number 1510 นะครับ ตอกทางด้านซ้ายมือของเรานะครับผม ดูเส้นสายกระจายที่เกิดจากการปั๊มครับผม เป็นเส้นสายฝนกระจายกระจายออกไปนะครับ ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัด หลวงปู่มหาศิลา ในหูเหรียญมีเส้นสายฝนของขวางเหมือนบาร์โค้ดครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ เส้นเหมือนบาร์โค้ดในหูเหรียญนะครับ ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดเป็นสันเล็กน้อย ดูเส้นสายกระจายครับ ต่อโค้ด2ตัว โค้ดยะ ตรงพื้นเหรียญทางด้านขวามือเรานะครับผม แล้วก็โค้ดอุ ต่อบนสังคติของหลวงปู่นะครับ อันนี้เนื้อชนวนนะครับ พื้นผิวเหรียญ ดูเส้นสายกระจาย ความแน่นตึง ตัวอักษรเจริญพรเป็นแท่งคมชัดนะครับ พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผม ตรงหูเหรียญเห็นไหมครับ ก็จะมีรอยวนวนวน รอยกลึงของบล็อก คล้ายๆก้นหอยนะครับผม มีคลิปปิ้นที่เกิดจากการตัดนะครับ ตรงขอบๆเห็นไหมครับ มีรอยกลึงนะครับผม คลิปปิ้นที่เกิดจากการตัด เมตตา มหานิยมตัวอักษรด้านหลังนะครับ ตรงปลายหางเนี่ยจะมีการตวัดเหมือนพู่กัน ทุกตัวอักษรนะครับ นี่ครับ เมตตา มหานิยม ปลายหางเนี่ยจะมีการแกะบล็อกเนี่ยเหมือนการตวัดพู่กันครับ หางจะแหลมๆ แล้วก็จะมีเส้นขนแมว1เส้นนะครับ หลังมอม้า จะนูนเด่นขึ้นมา1เส้นนะครับผม เห็นไหมครับ ถ้ายังไม่ลงกล้องก็จะอยู่ตรงตำแหน่งนี้ครับ ขีดขึ้นไปแบบนี้นะครับ จะเป็นเส้นขนแมวหนาๆ1เส้นนะครับผม ดูเส้นสายฝนด้านหลังนะครับ ตัวอักขระยันต์คมชัด เส้นสายฝนเหมือนน้ำตก วัดโพสีสะอาดเห็นไหมครับ ปลายหางจะเหมือนตวัดพู่กัน แหลมคม ทุกตัวอักษรนะครับ ตัวอักษรด้านหลัง วัดโพสีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ปี 2564 นะครับผม ขอบเหรียญตั้งเป็นสันนะครับ มีคลิปปิ้นที่เกิดจากการตัดให้เห็นเป็นระยะนะครับ ดูเส้นสายฝนด้านหลังครับ จะอยู่ทั่วทั้งเหรียญเลยนะครับผม จะมีเส้นขนแมว1เส้นตรงนี้นะครับ หลังมอมาที่ชี้ให้ดูสักครู่ ขอบตัดครับผมก็จะเป็นการตัดละเอียดนะครับ ตัดลงมาสักประมาณ 80% แล้วก็ฉีกออกหักออกยุ่ยๆนะครับ จุดตำหนิเนี่ยสามารถใช้ดูได้ทั้งเนื้อทองแดงชนวน แล้วก็เนื้อฝาบาทนะครับผม อย่าลืมนะครับ เนื้อชนวนตอก2โค้ด นี่ครับ โค้ดอุ โค้ดยะ run number อยู่ซ้ายมือ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงตอกโค้ดอุทางด้านซ้ายมือเรา เลข run number อยู่ทางขวามือนะครับ สำหรับเหรียญที่นำมาให้พี่รับชมวันนี้ก็จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับผมรุ่นแรกหลวงปู่มหาศิลานะครับ ปี 2564 เนื้อชนวนมวลสารนะครับผม ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นบล็อกอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปให้อีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับผมขอบคุณครับ